อื่นต้องขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากรของเราทั้งสองท่านครับท่านรองศาสตราจารย์ดรอภัยปั้นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ และท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ สาเหตุของโรคเบาหวานเกิดจากอะไรครับอาจารย์อภัยครับ
ร่างกายหลั่งอินซูลินได้น้อยลง
ครับ
หรือบางบางรายถ้าเป็นเบาหวานประเภทแรกก็คือไม่สามารถหลั่งอินซูลินได้เลย
อืม
นะอันนี้มันเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
ซึ่งภูมิไปโจมตีตับอ่อนทำให้ตับอ่อนเนี่ยมันตายไป
อืม
แล้วก็ เซลล์ของตับอ่อนตายก็หลั่งอินซูลินไม่ได้หรือถ้าโจมตียังไม่มากมันหลั่งอินซูลินน้อยไม่เพียงพอสำหรับที่จะนำน้ำตาลเข้าสู่เลือด
ครับ อืม ครับ
นะฮะหรือในบางรายก็เกิดภาวะที่ดื้อต่ออินซูลิน
อืม
นั่นก็คืออินซูลินไม่สามารถมันหลั่งได้แต่ไม่สามารถนำน้ำตาลเข้าสู่เลือดได้เพราะฉะนั้นผลที่ตามมาก็คือทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น
ครับ ซึ่งซึ่งการรักษาปัจจุบันนี้เท่าที่เห็นได้ยินก็คืออินซูลิน
เอ่อ
ยาลดน้ำตาล
คือมียามียาที่ใช้รับประทานด้วยนะคะ
ครับ
อย่างบางคนที่พบว่าตับอ่อนยังดีอยู่สามารถที่จะหลั่งอินซูลินได้
อืม
เขาก็จะมียากระตุ้นการหลั่งอินซูลินออกมา
ครับ
หรือบางรายที่เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินเขาก็จะมียาที่ไปลดการดื้อต่ออินซูลิน
เออ สอนให้มันเชื่อฟังแต่เป็นแล้วต้องกินยาไปตลอด
อ่า ก็ต้องกินไปตลอดแต่ว่ายังไงก็ตามการที่กินยาพวกนี้บ่อยๆเนี่ยผลที่ตามมาก็อย่างว่ามันจะไปมีผลที่ไต
อืม โอ้
ถ้าไตเริ่มเสื่อม
อ๋อ ครับ
ยาก็ทานไม่ได้แล้ว
อืม
มันก็ต้องฉีดอินซูลินให้สิ่งที่เขาแนะนำคนเป็นเบาหวานก็คืออันแรกจะต้องพยายามควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ได้
ครับ
รวมทั้งควบคุมระดับของฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ไม่ให้มันเกินเจ็ดควบคุมความดัน
อืม ครับ
แล้วก็ยังจะต้องควบคุมระดับไขมันโดยเฉพาะตัวร้ายคือ แอล ดี แอล ไม่ให้เกินหนึ่งร้อยสามสิบ
โอ้โห
เป็นเรื่องที่ เรื่องของภูมิคุ้มกัน
ครับ
กรณีนี้ก็คือมีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปอย่างที่อาจารย์พูดถึง
แพ้ภูมิตัวเอง
แพ้ภูมิตัวเองนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว คณะนักวิจัยของเราก็ได้ใช้สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งใบบัวบกเนี่ย แล้วก็ทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานอย่างสมดุลนะครับเม็ดเลือดขาวที่เราไปทำงานด้วยก็คือ
ครับ
ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเอ็ด และ T regulator นะครับ เมื่อร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเอง
ครับ
ทำให้เม็ดเลือดขาวที่หลั่งสารเยอะเกินไป
อืม
จนเกิดเกิดอาการเบาหวานเนี่ยให้มันหลั่งสารลงสู่ภาวะปกติ ผู้ที่เป็นเบาหวานสารที่หลั่งเยอะเกินไปนะฮะคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเตอร์เฟอรอนแกมมาจะเป็นตัวที่ทำลายตับอ่อนทำให้การหลั่งอินซูลินเนี่ยมันน้อยลงขณะเดียวกันก็ยังทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วย
อืม ครับ
ก็เป็นทั้งเบาหวานประเภทที่หนึ่งและประเภทที่สอง
อืม
นะครับแล้วนอกจากนี้เม็ดเลือดขาวก็ยังหลั่งสารอินเตอร์ลิวคินสิบเจ็ดมากเกินไปด้วยอินเตอร์ลิวคินสิบเจ็ดก็เป็น สารที่ทำให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองรุนแรงขึ้น ซึ่งเป็นอาการหนึ่งของเบาหวานนะครับ แคปซูลที่คณะนักวิจัยของเราได้ทำมา เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้ง สารที่หลั่งออกมาจากคนที่กินแคปซูลแป้ง มาตรฐานจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ คนที่กินแคปซูลของเรานะครับที่ทำขึ้น ถ้าหากไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรเลย มันก็ควรจะหลั่งสารเท่ากัน
อืม
แต่ปรากฏว่าในวันที่ สิบห้า เราก็จะพบว่ามันเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในตัวแรก
ครับ
แล้วก็เหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในตัวที่สอง และเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตัวที่สาม เพราะฉะนั้นสารที่เป็นปัญหาในการทำให้เกิดโรคเบาหวานประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองมันลดลงอาการเบาหวานก็ย่อมจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ
อืม
การที่เราทำให้สารทั้งสามลดลง เบาหวานทั้งสองประเภทก็ดีขึ้น คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วข้อมูลอ้างอิงที่นักวิจัยเขาสรุปกันมาแล้วว่าสารทั้งสามตัวเมื่อลดลง เราก็จะสามารถลดอาการเบาหวานได้ งานวิจัยอื่นเขาบอกแล้วว่าถ้างานวิจัยสามสารตัวนี้ลดลง เบาหวานมันต้องดีขึ้น
คือทั่วโลกเขาก็พูดกันถึง
ครับ เป็นที่ยอมรับของนักวิทยาศาสตร์ภูมิคุ้มกันวิทยาทั่วโลก